สวัสดีครับ KruChopper นะครับ วันนี้จะมาสอนออกเสียง F นะครับในภาษาอังกฤษเนาะซึ่งเสียงนี้ก็ออกได้ง่ายนะครับนะวิธีการก็คล้ายๆกับตัว for fun ฝอฝาในภาษาไทยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ว่ามันมันทำยังไงใช่ไหมฮะก็เอาริมฝีปากล่างเนี่ยนะครับเนาะไปชิดกับฟันบนอย่างนี้ แล้วก็พ่นลมออกมา ถูกไหมครับ ทีนี้ว่าเอ่อข้อที่จะทำให้นักเรียนไทยเนี่ยผิดเยอะก็คือตรงที่ว่าเวลาที่มันไปอยู่ตรงกลางตรงท้ายคำอ่ะนะเด็กนักเรียนไทยมักจะไม่ออกเสียงนี้ เช่นสมมุติเราพูดว่า life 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 เด็กชอบพูดว่า light light อย่างเงี้ยจะไม่ถูกนะครับ ก็คือถ้ามีเสียง f ก็ให้ออกเสียง f ด้วยนะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับวิธีการออกเสียงนะครับเอาริมฝีปากล่างไปชิดกับฟันบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลมออกมา คำแรกนะครับ ตรงนี้ photo photo four four frog frog offer offer safer safer gift gift knife knife stuff stuff laugh laugh อันนี้อ่านได้อีกแบบหนึ่งนะฮะอ่านว่า laugh laugh ก็ได้นะครับทีนี้ลองเป็นประโยคนะครับ Frida found four frogs laughing on the floor. Frida found four frogs laughing on the floor. Frida found four frogs laughing on the floor นะครับ ลองฝึกเยอะๆนะครับ เสียง F มีประโยชน์ครับ เพราะว่าต้องใช้พูดนะเยอะมากในภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเนาะโอเคนะฝึกเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ